สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพวกเรานะครับกับรายการครัวมินินะครับผมกับน้องเอิร์ธ
สวัสดีค่ะ
พิชิตพงษ์นะครับผม
ก็ฮันนี่ นิชาดาค่ะ
โอเคครับวันนี้เราก็มีเมนูที่จะมาทำอีกแล้วนะฮะเป็นเมนูเนื้อหมูนะครับเป็นน้ำตกหมูนะครับเป็นอาหารอีสานนะครับผมบ้านเราส่วนเครื่องปรุงนะครับเครื่องเทศก็มีไม่เยอะครับมีผงชูรสนะฮะก็น้ำปลาพริกป่นนะครับแล้วก็ข้าวคั่วใช่ไหมข้าวคั่วนะครับแล้วก็จะมีมะนาวแล้วก็หัวหอมนะครับครับแล้วก็นะครับเราจะมีผักนะครับหยิบมาจากกระคุเลยนะครับเราไม่ได้เอาขึ้นนะครับเพราะว่ามันอยู่ในน้ำอันนี้เป็นต้นหอมนะครับบ้านผมเอิ้นว่าผักหอมบัวนะครับร้อยเอ็ดเรียกว่าผักหอมบัวผมเอิ้นเลยแล้วก็ผักชีหอมนะครับเราก็จะจุ่มน้ำไว้ก่อนจ้วดจ้าดเราปลูกเองเลยนะครับก็วันนี้ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับในห้างไพบูลย์ แสงเดือนนะครับแล้วก็ขอบคุณร้านอาหารจ้วดจ้าดแลนด์นะครับผมที่ให้การสนับสนุนรายการนี้แล้วก็เอื้ออำนวยสถานที่ให้พวกเราโอเคครับแล้วก็มาทำอาหารต่อกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็จะเอาหมูไปย่างก่อนนะครับย่างไม่นานแล้วก็ย่างไฟแรงๆหรือว่าไฟกลางก็ได้นะครับแล้วก็ดูว่ามันจะไหม้หรือเปล่า นะครับเราก็จะย่างที่จริงเขาก็จะหมักใส่ซอสน้ำมันหอยก็ได้แล้วก็แล้วแต่ใครชอบจะหมักนะครับแต่ว่าอันนี้ใส่แค่เกลือ
โอ้ย ไอ้เจมส์
กำลังสีย่างหมูเลย พอ action พอมันสีใหม่ก่อน
And action.
โอเคครับเราก็ย่างหมูเสร็จที่เรียบร้อยนะครับเราจะเอาขึ้นมาหั่นนะครับเป็นชิ้นชิ้น
เป็นชิ้นเป็นชิ้นชิ้น
เพื่อที่จะเอาไปปรุงนะครับนี่เนื้อของเรานะครับเราก็จะหั่นแล้วก็จะไปปรุงน้ำตกหมูหน้าน้ำตกจ้วดจ้าดนะครับ
เพื่อแซมปะ
โอเคครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนื้อหมูนะครับเราหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบอันนี้เป็นหัวหอมเราก็จะหั่นก่อน หั่นแล้วแต่นะครับใครอยากหั่นรูปทรงอะไรก็ตามสไตล์นะครับ
ลูกบอลทอด
ลูกบอลทอดปลาดุกเราจะ ใส่ครั้งเดียวแล้วก็ค่อยคนนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ ใส่สัก2ช้อนแล้วก็
ใส่จักสองช้อน
พริกนะครับ 2ช้อนแล้วก็มะนาว ผมว่าเอิญเจ้าคนว่าบักนาว สวัสดีครับผมเกียรติ ผักชีครับ ผักชีนะครับใส่ลงไป มา
ไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่พอ
พอแล้ว หันมาหากล้องแง่
ใส่ใบสูรส
ตั้งแต่ผมขึ้นรถด้วย
เออ ยังมีอีกยังมีอีก
เอามาชิมก่อนตุล่ะ
เสร็จแล้ว
บ่น่ารักเลย
นะครับสำหรับ น้ำตกหมูครับอาหารอีสานบ้านเฮาครับนี่ครับโอเค
เอาเทียม
ดูชิม
น้ำตกหมู ฮันนี่ให้ฮันนี่ชิมก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บก่อน ขาดยังบ่
ไม่แล้ว
เวลาเคี้ยวอ่ะ
เวลาเคี้ยวอ่ะเคี้ยวดัง
ให้สนิทให้สนิทปากให้สนิท
ๆนะครับ
เดี๋ยวนี่ไม่โชว์นี่โชว์นี่ นี่ครับ
อุ้ย
เข้าปากเข้าปาก
มาหนูจะป้อนเอง
อร่อยมาก
แล้วจะไปป้อนทีมงาน
พอดีแล้ว
รับรองว่าแซ่บมา
พระเอกจ่อยไปไหนครับพระเอกจ่อย
หนูจะป้อนเองอ้าว
คิมิโนโตะคิโมโนเตะ เป็นไง
บูด
มึงยางไปใส่
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูน้ำตกหมูนะครับผมเป็นอาหารอีสานใครที่อยากให้พวกเราทำเมนูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราขออนุญาตนะครับกินข้าวก่อนนะครับผม
ไปกินข้าว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ฝากติดตาม
บอกจบ
EP ต่อไปด้วยนะคะทุกคน
ก็ฝากติดตาม
ไปนะ
EP ต่อไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ออกแบบฟรีทีวี